จิตหนึ่งมิติห้า ลัด สั้น ง่ายตรง สู่การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ บทที่ 17 เราจะประสาน ไฮเออร์เซลฟ์ ตอน 2 แยก ไฮเออร์เซลฟ์ ตัวจริงปลอมอย่างไร เธอหลายคนเริ่มเชื่อมต่อตนเองกับ ไฮเออร์เซลฟ์ ตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเธอเองได้แล้วนะ และทุกวันเธอก็พูดคุยกับเขาอย่างสนิทสนมและอบอุ่น หลอมรวมจนเป็นคนคนเดียวกันไปแล้ว แต่เอ๊ะ หลายคนก็เริ่มสงสัย แล้วจะรู้ได้อย่างไรละว่า สิ่งที่พูดคุยอยู่นั้นเป็นจิตเดิมแท้ตัวจริงหรือตัวปลอมกันแน่ เพราะมาร ครูออกข้อสอบเขาย่อมเก่งกว่า พุทธะเสมอแน่นอน นั้นฉันจะบอกให้เธอรู้นะ เอาแบบง่ายๆ เลยละกัน ตัวจริงจะใช้รักไร้เงื่อนไขนำทาง คือ มหาเมตตานั่นเอง หรือที่เรียกกันว่าทำทิ้งทำขว้างแล้วลืมสิ้น คือไร้ผู้โปรดและผู้ถูกโปรดนั่นล่ะ จิตตัวจริงจะเป็นพลังงานบวก สุขเท่านั้น จิตขยายใจเบิกบาน ซึ่งเป็นธรรมชาติแห่งจิตและแสงคือการ แผ่ขยายตัวออก เธอจะรู้สึกสุขทุกประการที่ได้ร่วมสื่อสาร คำว่าสื่อสารหรือเชื่อมต่อนี้คือรวมทุกสิ่ง ไม่จำเป็นว่าคนที่สื่อสารเชื่อมต่อฉันได้แล้ว จะต้องถอดจิต หูทิพย์ ตาทิพย์ หรือต้องติดต่อพูดคุยกับจิตต่างดาวได้ตัวเป็นๆเท่านั้นหรอกนะ หลายคนกังวล ทำไมฉันไม่เห็นพิเศษเหมือนคนอื่นๆเลย ที่รัก เธอล้วนพิเศษในแบบฉบับของเธอเอง อย่าได้เปรียบเทียบเธอกับใครๆเลย ฉันอยู่ที่นี่สื่อสารกับเธอตลอดเวลา ฉันสื่อสารกับเธอ ในทุกขณะสถานที่ และฉันก็สื่อสารกับทุกคนด้วยนั่นแหละ เธอจะไม่อาจพลาดโอกาสการสื่อสาร กัน กับฉันได้เลย ที่พลาดเพราะเธอไม่สนใจจะสังเกตว่าฉัน อยู่ตรงนี้ที่นี่จริงๆ มาดูกัน ฉันสื่อสารเชื่อมต่อกับเธออย่างไร ทั้งตัวเลขซ้ำๆ เช่น 111 222 333 1441 เธออารมณ์ดี ยิ้มสุข แบบไร้เหตุผลและแบบงงๆ ในชีวิตรายวัน สูดลมหายใจเข้าลึกๆ เงยหน้าปะทะสายลม แสงแดด ละอองฝน เกล็ดหิมะ หรือเต้นระบำ เดินย่ำเท้าเปล่ากับพื้นหญ้าอันอ่อนนุ่ม อ่านบทความนิยาย ดูละครรักที่เธอชื่นชอบแล้วยิ้มตาม ดังเธอหลุดเข้าไปในละครเวทีนั้นเลยล่ะ เธอเคยเป็นใช่ไหม นั้นไม่ใช่เป็นการหลุดลงสติหรอกนะ เธอก็รู้นั้นเป็นแค่ทีวี เธอชอบสุขที่จะเป็นจิตอาสา ทั้งคิด พูด กระทำ หรือคอยเป็นกระบอกเสียงแห่งการตื่นรู้ หรืออาจจะแผ่ผ่านมากับเหตุการณ์บังเอิญอันเหลือเชื่อ อย่างเช่น ประสบการณ์เทวดาที่จอดรถ ที่ทุกครั้งที่เธอไปห้าง แล้วก็เจอเหตุการณ์โดยบังเอิญ มีรถถอยออกมาให้ที่จอดรถกับเธอบ่อยๆ จนเหมือนกับเธอได้ที่จอดรถในทุกครั้งอย่าง 100% เลยนั่นล่ะ ทุกๆเหตุการณ์รายวัน ฉันอยู่ที่นั่นและกำลังทักทายเธออยู่ เธอก็ควรทักทายฉันกลับเช่นเดียวกัน สวัสดี ฉันรักเธอนะ ขอบคุณมาก และดีใจที่เธอจัดที่จอดรถให้ฉันทุกครั้งเลย ฉันรักเธอนะ มันจะดีมากเลยนะ หากเธอรู้สึกถึงฉันและทักทายฉันกลับ เพราะนั่นเป็นการฝึกให้เธอเชื่อมต่อกับฉันให้เร็วมากขึ้น ถ้าเธอห่างเหินในการทักทายเชื่อมต่อ ทางเชื่อมจะยังคงอยู่ แต่หญ้าจะรกขึ้น เธอรู้ความหมายดีนะ เด่นสุดของการสื่อสารก็คือ ผ่านความรู้สึก วูบวาบ ขนลุกขนชัน ปิติวิมุตติ สุขสกราว สั่นสะเทือน และแผ่ซ่าน ส่งคลื่นพลังออกจากภายใน แล้วแผ่ออกให้กับทุกสรรพสิ่ง หลายคนรู้สึกถึงฉันเป็นพลังงานที่ฟูฟ่อง พุ่งทะลุถึงหัวสู่จักระ 78 กันเลยทีเดียว ก็ฉันเป็นคลื่นพลังงานนะสิ จึงต้องสำแดง ตัวในการสื่อสารให้เธอรู้สึกว่าเป็นเช่นนี้ การสื่อสาร แบบใช้คำพูดหรือภาษาจะเป็น เรื่องรองของท้ายสุด เพราะที่กล่าวมา รู้สึกเป็นภาษาของจิตวิญญาณนั่นเอง ตัวปลอมเมื่อเธอสื่อสารจะรู้สึกติดติดขัดขัด จะมีวิจิกิจฉา ความลังเล สงสัย อึดอัด ลึกๆ รู้สึกว่ามันไม่ใช่ แต่เจ้าตัวปลอมของสมองอัตตาความคิด จะสร้าง ตรรกะเหตุผล ขึ้นมา แม้การสื่อสารนั้นจะฟังดูคิดแล้วมีเหตุผลมากมายก็ตาม เพื่อพยายามลากเธอให้เชื่อว่า ฉันนี่แหละคือของจริง เชื่อเหอะ จุดสังเกตคือจะมีพลังงานลบของความกลัวนำทางแฝงอยู่ตลอด กลัวตาย กลัวไม่ปลอดภัย ทั้งกาย วาจา ใจ ทะลุถึงจิตวิญญาณ เธอต้องระแวงระวังตัว อย่าไปคุยกับคนนู้นคนนี้นะ เธอป่วย เธอต้องโดนสิ่งนั้นสิ่งนี้แกล้งเธอแน่เลย กลัวฝ่ายมืด เธอต้องระวัง ถูกดูดพลังนะ กลัวภัยพิบัติ เธอต้องรีบบำเพ็ญปฏิบัตินะ เดี๋ยวไม่ทันการ บุญแสงจะไม่พอ กลัวโรคภัย กลัวไม่แข็งแรง เธอต้องกินมังสวิรัติ กินเจนะ จะได้สุขภาพดี เพราะเนื้อสัตว์มีแต่โรคแห่งความกลัวแฝงอยู่นั่นเลย กินเจ วีแกน มังสวิรัติ ละเนื้อสัตว์ เธอจะกินเพราะเมตตาแห่งรัก หรือจะกินเพราะกลัวโรคภัย กลัวไม่ได้ขึ้นสวรรค์ดีล่ะ รักกับกลัวมันจึงเป็นเส้นบางๆ แห่งการตื่นรู้เลยล่ะ กลัวเกิด แก่ เจ็บตาย พลัดพราก บาบาบา ทั้งหมดล้วนใช้ความกลัวคลื่นที่ต่ำที่สุด นำทางจึงตรงข้ามกับสัจธรรมแห่งรักไร้เงื่อนไขมหาเมตตานั่นเอง แรงบันดาลใจจากสุขที่ต้องการจะกระทำเอง เมื่อทำเพราะรักและสุขจึงไร้อุปสรรค เคล็ดลับง่ายสุดเวลาสื่อสาร เชื่อมต่อพูดคุย ก็แค่ให้ยิ้มน้อยๆที่มุมปาก ก็อัตตาตัวปลอมก็จะแทรกเข้ามาไม่ได้เลย สุขยิ้มตัวจริง สุขอึดอัดตัวปลอม ง่ายๆ อย่างนี้ล่ะ ไม่กล้า ไม่อา ฉันรักเธอเสมอ ครับฝากบทข้อความต่อไปด้วยนะครับผม ถ้าสนใจหนังสือจิตหนึ่งมิติ5ของพี่นพอัศวะ สามารถสั่งซื้อได้ทาง Lazada Shopee ใต้ลิงก์นะครับผมหรือทักมาส่วนตัวได้ครับผม หากข้าพเจ้าสื่อสิ่งใดผิดพลาดประการใดทำให้พี่น้องทุกท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง ขอบารมีพระโพธิสัตว์มัญจุศรีบารมีบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ เทพเจ้าตัวอักษรทุกพระองค์โปรดเมตตาประทานอภัย เสริมเติมปัญญาให้กับพี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุข เจริญธรรม ขอบพระคุณครับ